อ่า สวัสดีครับผมเซลเอกนะครับยิงนะครับจาก Kubota เจริญไทยนะครับสาขาวารินมื้อนี้ผมอยู่กับเสี่ยโอ๊ตนะครับเสี่ยโอ๊ตรถไถซิ่งนะครับถือว่าเป็นวัยรุ่นร้อนแรงนะครับอายุจักปีแล้วครับเสี่ยโอ๊ตตอนนี้
ยี่สิบห้าปีครับ
ใส่รถอีหยังมาก่อนบ่เห็นหลายคันเลยเด้แม่นบ่
แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ครับ
แอล สี่สิบเจ็ด รถเกี่ยวกับมีคันหนึ่งเนาะ
แมนครับ
มาตอนนี้เป็นคันแทรกเตอร์นี่ถือว่าเป็นคันที่สองกันเนาะ
ขั้นที่สามครับ
คันที่สามแล้วเอ้าคันแรกรุ่นเลยรุ่นไหน
แมนครับ ขั้นแรก แอล สี่เจ็ด ทั้งสองขั้นเลยครับ
อ๋อ แอล สี่สิบเจ็ด นี่สองคันแล้วคันนี้คันหนึ่ง
แมนครับ ครับ
เมื่อกี้เสี่ยโอ๊ตทดลองไถแล้ว ทดลองไถจากเคยใส่ สี่สิบเจ็ด มาแล้วตอนนี้ความรู้สึกแรกเลยไหมใส่ เอ็ม หกสิบสอง เห็นเป็นจังไดไหม
แตกต่างกับรุ่น L หลายครับ
เป็นเป็นจังไดเรื่องไถเรื่องดันมาหาห้องไปทดลองกันเลยนะ
เรื่องไถเรื่องดันกับของโตก็กันครับ แบบเอาดินไปกับเอาไปได้หลายก็กันครับ
เอาโกไปแบบแบบหลายเลยไถไถนะครับเมื่อกี้กับเขาเลิกเนาะ
แมนครับ แมนครับ ครับแมนเขาเลิกก่อนครับ
กบดินเธอเดียว ได้ยินว่าสิไปรับงานมืออื่นน่ะเจ็ดพันมันบ่
แมนครับ
คิดว่าน่าจะมือเดียวเลยบ่งานดันบ่
มือเดียวครับ งานดันครับมือเดียวราคาเจ็ดพันครับ
มือเดียวน่าจะเสร็จเลย แต่คันเป็นสี่สิบเจ็ดรุ่นก่อนนี่สิประมาณจักมือ
ประมาณสองถึงสามมือครับ
สองสองถึงสามมือแต่ว่าตัวนี้คิดคาดว่าน่าจะหนึ่งหนึ่งมือเนาะ
ครับผม แมนครับ มือเดียว
แล้วเป็นไดเกียร์ที่เขาว่าไม่ไฮเดรลิก shuttle เนี่ยเขาง่ายกว่าเก่าบ่
เกียร์กับแมนครับ เขาง่ายก็ครับเขาเฮ็ด
เขาง่ายกว่า synchro shuttle ตัวเก่าบ่
ดีครับแมนครับ
อ๋อเขาง่ายกว่าแล้วก็ของโตกว่าเนาะ
คล่องตัวครับ
นะครับตัวนี้ก็เป็นบึกบึนรูปร่างสวยงามนะครับ
แมนครับ มักเลยครับ
เรา มักอ่าเห็นเห็นอายุเท่านี้อายุเท่าไหร่นะครับเสี่ยโอ๊ต
อายุยี่สิบห้าปีครับ
ยี่สิบห้าปีเนี่ยนะครับเชื่อป่ะครับว่ารถคันเนี่ยราคาอยู่ที่หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นบาทนะเจ็ดหนึ่งล้านเจ็ดหมื่นบาทเสี่ยโอ๊ตคือแบบบ่เอาไป
ครับผม
โอ้ยลิงชะโมน
สื่อสี่ประตูคือบ่เอาสื่อไปสื่อสี่ประตูคือเดี๋ยวว่าเลือกสื่อรถไถ
มาทั้งไอ้สายดันเหรอครับ
อ๋อสายดันมา
ครับแมน
มาทางสายดันสายไถเรา
ช่อง YouTube บ่
ครับแมน
เป็นไงกับเราแบตเตอรี่รถ Kubota เฮาหลายๆคันมันสามารถทำเงินให้เฮาได้จริงบ่
โว้เชโด รถคูโบต้า
ได้จริงครับ ได้จริง
ได้จริงเนาะได้จริงอยู่นะครับ
ครับแมนครับ ลงมาลงมา
ได้จริงกับจนได้ เอ็ม หกสิบสอง คันนี้เนาะ
ครับแมน
คันนี้เนี่ยก็เทียบกับสี่ประตูยกสูงหรูๆเลยนะนะครับตัวนี้
ครับ
หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นนะครับนะครับ
ของมันนั่นเด้บอกให้มันนำ
เออเสี่ยโอ๊ตเหมือนตอนนี้
ครับ
คันผมอยู่ใน จังหวัดอุบลผมอยากให้อยากจ้างเสี่ยโอ๊ตไปเฮ็ดงานนะครับรับไถดันเนี่ยต้อง
ช่อง YouTube ติดตาม
ครับ
ติดต่อเบอร์ใด
ศูนย์เก้าสี่ครับห้าแปดเจ็ดแปดศูนย์สามสี่ครับ
อ่าเสี่ย
ช่อง YouTube ตัวเอง
เสี่ยโอ๊ตรถไถซิ่งเนาะ
ครับแล้วก็ช่อง YouTube ครับเสียรถไถรถเกี่ยวซิ่งนะครับ
อ่า อ๋อเสี่ยโอ๊ต
แล้วก็เฟซแล้วก็เสียรถไถรถเกี่ยวซิ่งกันครับ
อ่า อ่าก็ฝากไว้นำนะครับไผเบิ่งแล้วอยากได้รถไถ เอ็ม หกสิบสอง ไปดันในเขตนี้เนาะเสี่ยโอ๊ตอยู่บ้านไหนนะนี่
ครับ ผมอยู่บ้านหนองไฮน้อยครับ
รับประกันฝีมือ
หมายของนายห้อยตำบล
ขอน้อยอำเภอสำโรงจังหวัดอุบลราชธานีครับ
ครับ ขันไปไกลๆก็ได้คือกันเนาะแต่ว่าหลักๆเห็นงานไกลๆนี่ก็เฮงจะดีนะครับ
ครับได้ครับรับทัวร์เลยครับ ครับ
เลาะได้ในขนนคูนแถวนี้
อ่าโอเคส่วนของเซลล์นะครับกับใครที่สนใจนะครับอยากเป็นเจ้าของเทรกเตอร์นะครับหรืออยากเป็นนักธุรกิจเกี่ยวกับเทรกเตอร์รถเกี่ยวรถไถเหมือนเสี่ยโอ๊ตเนี่ยนะครับก็สอบถามเข้าได้เนาะนะครับ Kubota เจริญชัยสาขาวารินชำราบนะครับมักตั้งแต่รุ่น B รุ่น L รุ่นนี้รุ่น M บางสีนะครับเขาก็มีจำหน่ายเหมือนรถเกี่ยวเขาก็มีนะครับ
นี่คือวัยรุ่นตัวอย่าง
โอเคครับก็ถือว่าตัวนี้เป็นวัยรุ่นตัวอย่างนะครับกำลังสร้างเนื้อสร้างโตนะครับโอเคนะครับขอบคุณครับวันนี้ครับ
วัยรุ่นสร้างตัวอ๋อ เออ
เสี่ยโอ๊ตรถไถซิ่ง